สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้ครับ เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย คือความเชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติ แสงแดดกับสุขภาพจิตของเรา มีข้อมูลเยอะเลยครับ ทั้งงานวิจัย บทความสุขภาพ แล้วก็แนวคิดอย่างสวนบำบัด การอาบป่าอะไรพวกนี้ด้วย
ค่ะ เป็นหัวข้อที่ดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่เราอาจจะห่างเหินจากธรรมชาติไปบ้าง เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วธรรมชาติส่งผลกับเรายังไง แล้วเราจะดึงพลังตรงนั้นมาใช้ได้ยังไงบ้างค่ะ
เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เรื่องพยาบาลห้องผ่าตัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นงานวิจัยในพยาบาลห้องผ่าตัดที่จีน คือกลุ่มนี้เนี่ยเขาทำงานในที่ที่แทบไม่เจอแสงแดดเลยนะคะ
ครับครับ นึกภาพออกเลย
ผลการศึกษาก็พบความเชื่อมโยงค่ะ คือช่วงโมงที่ได้รับแสงแดดน้อยลงเนี่ย มันสัมพันธ์กับคะแนนสุขภาพจิต K10 ที่สูงขึ้น
K10 สูงขึ้นหมายถึงสุขภาพจิตแย่ลงใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เทียบกับคนทั่วไปนะคะ แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นอีก เช่น ถ้ามีโรคเรื้อรัง หรือว่านอนไม่เป็นเวลา อันนี้ก็ยิ่งเสริมให้สุขภาพจิตแย่ลงไปอีก
อืม ก็น่าคิดนะครับ แต่ว่าความเชื่อมโยงนี่มันบอกได้เลยไหมครับ ว่าเป็นเหตุเป็นผลกันโดยตรง
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือมันซับซ้อนกว่านั้น กลไกที่เป็นไปได้ก็มีหลายอย่างนะคะ อาจจะเกี่ยวกับวิตามินดีที่เรารู้กันว่าสร้างจากแสงแดด ถ้าขาดไปก็อาจจะเชื่อมโยงกับซึมเศร้าได้
ครับ
หรืออาจจะเป็นเรื่องการควบคุมฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เป็นฮอร์โมนความเครียดอะค่ะ แสงแดดก็มีส่วนช่วยตรงนี้ หรือแม้แต่กระตุ้นให้เราอยากออกไปขยับตัวมากขึ้น
เข้าใจครับ
แต่ต้องย้ำนะคะว่างานวิจัยนี้มันเป็นแบบณจุดเวลาเดียว cross sectional คือยังสรุปฟันธงเรื่องเหตุผลไม่ได้ชัดเจน แล้วการวัดแสงแดดก็ใช้การรายงานตัวเอง อาจมีคลาดเคลื่อนบ้าง
อ๋อครับครับ
แถมยังมีงานวิจัยอื่นที่ให้ผลต่างกันไปอีกนะคะ บางงานบอกแดดจัดไปก็ไม่ดี เสี่ยงซึมเศร้า หรือบางทีก็ไม่เจอความเชื่อมโยงชัดเจนเลยก็มี
โอ้ เรื่องแสงแดดอย่างเดียวยังมีหลายมุมเลยนะครับเนี่ย ทีนี้ถ้าเราขยับมามองภาพที่ใหญ่ขึ้น เป็นธรรมชาติโดยรวมเลยล่ะครับ การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาตินี่ มันช่วยลดความเครียดได้จริง ๆ ใช่ไหมครับ เห็นมีข้อมูลจาก Aspen Valley Health ด้วย
จริงค่ะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลย มีหลักฐานเยอะพอสมควร การใช้เวลาในธรรมชาติเนี่ยแค่สัก 20-30 นาทีต่อวันนะคะ ก็สามารถช่วยลดระดับคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดได้แบบเห็นผลเลย
โอ้แค่นั้นเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วร่างกายก็จะหลั่งสารแห่งความสุขอย่างเอนดอร์ฟิน โดปามีน เพิ่มขึ้นด้วย อัตราการเต้นหัวใจ ความดันโลหิตก็ลดลงได้ค่ะ
จริงด้วยครับ แค่ได้มองอะไรเขียวๆ หรือเดินในสวนแป๊บเดียวก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย นอกจากเรื่องภาพที่เห็นแล้ว เรื่องเสียงล่ะครับ เสียงจากธรรมชาติมีผลกับอารมณ์เราด้วยไหม
มีผลมากเลยค่ะ มีงานวิจัยเรื่องเสียงโดยเฉพาะเลย พบว่าเสียงธรรมชาติ อย่างเสียงนกร้อง เสียงน้ำไหลอะไรแบบนี้นะคะ มันสัมพันธ์กับความวิตกกังวล ความเครียดที่ต่ำลง แล้วก็ช่วยให้รู้สึกดี อารมณ์เป็นบวกมากขึ้น
ครับ
ตรงกันข้ามเลยกับเสียงจากเมือง เสียงดัง ๆ อย่างเสียงรถ เสียงจราจร โดยเฉพาะที่ดัง ๆ เร็วๆ เนี่ย มันจะไปลดทอนผลดีของเสียงธรรมชาติลงไปอีก
แสดงว่าสภาพแวดล้อมทางเสียงนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วก็อยากจะเอาธรรมชาติมาใช้บำบัดใจมากขึ้นเลยครับ มีแนวคิดหรือวิธีปฏิบัติอะไรที่เป็นรูปธรรมแนะนำไหมครับ อย่างที่ได้ยินบ่อยๆเรื่องสวนบำบัดหรือการอาบป่า
มีค่ะ มีแนวทางที่ชัดเจนเลย อย่างแรกคือสวนบำบัดหรือ Therapeutic Gardens อันนี้ไม่ใช่แค่สวนสวยๆ ทั่วไปนะคะ แต่เป็นสวนที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเลย คือคำนึงถึงผลทางจิตใจ การเยียวยาเป็นหลัก
อ๋อ ออกแบบมาเฉพาะทางเลย
ใช่ค่ะ ตัวอย่างก็มีหลากหลาย ตั้งแต่สวนในโรงพยาบาลให้ผู้ป่วยทำกิจกรรม หรือพื้นที่สงบสงบสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง หรือแม้แต่สวนที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัสของผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะสมองเสื่อมโดยเฉพาะเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วการอาบป่าหรือชินรินโยกุที่มาจากญี่ปุ่นล่ะครับ อันนี้คือยังไงครับ
การอาบป่าหรือ forest bathing เนี่ย หลักการคือการพาตัวเองเข้าไปอยู่ในป่า แล้วก็เปิดรับประสบการณ์ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราอย่างช้าๆ มีสติ
อืม ไม่ใช่การเดินป่าออกกำลังกาย
ไม่ใช่ค่ะ เน้นการดื่มด่ำกับบรรยากาศรอบตัวมากกว่า คือการมอง การฟังเสียง การดมกลิ่นดิน กลิ่นต้นไม้ การสัมผัสใบไม้ เปลือกไม้ อะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนเป็นการดึงเอาสัญชาตญาณความผูกพันที่เรามีกับธรรมชาติออกมาใช้ เพื่อลดความเครียด เพิ่มสมาธิ แล้วก็ฟื้นฟูจิตใจค่ะ
เหมือนเอาประสาทสัมผัสทั้งหมดมารวมกันอย่างมีสตินั่นเองนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
นอกจากพื้นที่สีเขียวอย่างป่าหรือสวนแล้ว พวกพื้นที่ใกล้ๆน้ำหรือที่เรียกว่าพื้นที่สีฟ้า blue spaces ล่ะครับ มีผลคล้ายกันไหม
คล้ายกันมากค่ะ แนวคิดเรื่องพื้นที่สีฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทะเล ทะเลสาบแม่น้ำหรือแค่น้ำพุในสวน ก็มีงานวิจัยรองรับเหมือนกันค่ะว่าช่วยสร้างความรู้สึกสงบ ลดเครียด แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติได้ดีไม่แพ้พื้นที่สีเขียวเลย พลังของน้ำก็ช่วยเยียวยาใจได้ค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้ว ครบเลยนะครับ ทั้งแดด ทั้งพื้นที่สีเขียว เสียง แล้วก็น้ำ ทุกอย่างมีส่วนช่วยเรื่องสุขภาพจิตได้หมดเลย
ใช่ค่ะ มีหลักฐานมีแนวคิดรองรับเยอะเลย
แล้วเราจะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวบ่อย
ทำได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ไม่ต้องรอไปเที่ยวไกล ๆ ก็ได้ ลองหาต้นไม้เล็ก ๆ มาวางที่โต๊ะทำงานหรือในบ้านดูไหมคะ หรือหาเวลาแค่ 15-20 นาที เดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้าน
ๆ ครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว
ใช่ค่ะ หรือแค่เปิดหน้าต่างรับลม ฟังเสียงนกร้องตอนเช้าๆ ก็ช่วยได้แล้ว หรือถ้ามีโอกาสไปเที่ยวธรรมชาติจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาน้ำตก อันนั้นก็ยิ่งดีค่ะ หรือลองฝึกอาบป่าแบบง่ายๆก็ได้นะคะ คือเวลาเราอยู่ในที่เขียวๆ ก็ลองสังเกตสิ่งรอบตัวด้วยประสาทสัมผัสอย่างตั้งใจดูค่ะ
เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยครับ ทำตามได้ไม่ยากเลย สุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายให้เราได้คิดต่อไหมครับ
ก็อาจจะเป็นคำถามชวนคิดนะคะว่า ในโลกยุคนี้ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี สิ่งที่เราสร้างขึ้นมามากมายทำไมธรรมชาติในรูปแบบดั้งเดิมเนี่ย มันถึงยังคงมีอิทธิพลกับจิตใจกับความเป็นอยู่ที่ดีของเราได้ลึกซึ้งขนาดนี้ หรือว่าบางทีความห่างเหินจากธรรมชาติที่เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองนี่แหละ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาสุขภาพจิตที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในสังคมปัจจุบันก็เป็นได้นะคะ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม Noname_Talks ในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ